กับข้าวมาแล้วครับกับข้าววันนี้ไม่เลิกดูนอนดังแล้วจ้ะ ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยมาขายกับข้าวเลย ห้าสิบบาทครับ
ประเดิม
จะไปขายจริงๆเลยนะ
เมื่อสุริยนต์
ยามสนธยาเย้สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ sudsapda WANNABE ขอสักทีที่ใจอยากลอง อยู่กับผมดีเจอ๋องนะครับวันนี้เนี่ยเรามาประเดิมเทปแรกกันที่นี่เลยจ้ะลาดพร้าวร้อยหนึ่งแขกรับเชิญเป็นใคร ทำไมถึงนัดออกตรงนี้เดี๋ยวต้องไปตามหาแขกรับเชิญกันก็คือ พี่อ๋องมาเลยเจอกันริมถนนร้อยหนึ่งก็คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่า นี่คือถูกต้องหรือเปล่ารายการนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับไปสนุกกับความฝันของเหล่าบรรดาดาราซุปตายูทูบเบอร์ใดๆใครมีความฝันลองส่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะพาคุณเนี่ยไปสนุกความฝันนั่นเองนะครับพร้อมจะไปสนุกความฝันเขาหรือยังพร้อมแล้วไปจ้า พี่จ๋าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บคุณผู้ชมครับต้อนรับด้วยกับฮาเฮ
เอ๊
มาทำอะไรในรถขายของของเขา
พี่รู้ไหมว่ารถพุ่มพวงอันเนี้ย
ทำไม
ผ่านหน้าบ้านผมทุกวัน
เวอร์
ด้วยเสียงกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
กับข้าวมาแล้วกับกับข้า
บ้านพี่เขาก็ร้องอย่างนี้เหรอ
ว แน่นอน
เฮ้ยทำไมเขาร้องเหมือนกันทุกคนอันนี้มันพิเศษมากอะ
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของรถเขานะว่าทำไมเขาต้องลองแบบนี้นะแต่ต้าอู๋
ค่ะ
ครับ
เธอดูเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะเธอดูขึ้นนั่งพร้อมแล้วนะ
พร้อมสุดๆเพราะว่าเราได้เรียนรู้วิชามาเรียบร้อยแล้วฮะ
ความฝันเธอคืออยากเป็น
นักร้อง
ไม่ใช่สิที่วันนี้จะให้มาทำเนี่ย
ก็อยากเป็นเจ้าของรถพุ่มพวง
อยากเป็นเจ้าของรถพุ่มพวงงั้นวันนี้เนี่ยเราจะไปขายจริงๆเลยนะ
เมื่อสุริยนต์
ยามสนธยานั่นพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะคนละพุ่มพวงค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาขายของกันไหนๆผมก็ได้มาทำตามความฝันแล้ว
โอเค
นี่
พร้อมไหม
พร้อมสุดๆนี่ใส่ใส่ไอ้นี่แหละผ้ากันเปื้อน
โอเคแต่วันนี้ต้องมี mission ด้วยรู้ใช่ปะ
จริงเหรอพี่
เอาล่ะดังนั้นเดี๋ยวเราให้ป้าสอน
ได้ครับ
ให้ป้าพาสอนก่อนว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรยังไง
ค่ะ
โอเคไหมคะ
ค่ะ
ไปจ้าลุยจ้า
Let's go
ค่ะ
ป้าโทรศัพท์เข้าแล้วเร็ว มีคนโทรมาออเดอร์เห็นไหมทุกคน คนโทรมาออเดอร์เลย
ฮัลโหลค่ะ
ไม่ไปขายของ ไม่ไปขายของ
ขายค่ะ เดี๋ยวเข้าไปค่ะพี่ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรายการ
พี่แดงรอแป๊บนึงจ้า
ลูกค้าโทรตามนะ
ใช่จ้ะต้าอู่ครับพี่อ๋องอยากรู้ว่าแล้วทำไมเราถึงมีความฝันอยากจะมาเป็นพ่อค้ารถพุ่มพวงอ่ะ
คือจริงๆตอนเด็กตั้งแต่เด็กๆแล้ว เราจะเห็นกิจวัตรประจำวันของอาม่าเราที่เป็นคนที่มาเดินซื้อแล้วเขาจะเขาไม่เขาไม่ใช่แค่ร้านขายของปกตินะเขาเป็น community นะ
ครับ อ๋อฮะ เออ
เวลาไปจอดที่นึงเนี่ยเขาจะจอดคุยกันเนี่ยจะอะอะอะ
ลูกค้าจะออกมาเจอกัน
เอามาเจอกันแต่อยากเป็นเจ้าของเป็นเจ้าสัวบ้างที่นี่ มันมีอะไรขายหลายๆอย่าง
อยากเป็นเถ้าแก่อย่างนี้เหรอ
เป็นเถ้าแก่นี่เขามีขายหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้
โอเคได้พร้อมไหมเธอพร้อมไหมแต่วันนี้เรามี
พร้อมสุดๆ
mission ด้วยนะต้าอู่
เจอพี่
พี่ไม่ให้ต้าอู่มาเป็น เถ้าแก่ปกติ วันนี้ mission ของเรา คือทัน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 
อะไรครับ
ตื่นเต้นไหม
เทส
ป้าน้อยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
นิดนึงเนาะป้าน้อยกับต้าอู่จะต้องขายของให้ได้จำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
ฮะ
หัวเราะหัวเราะป้าหัวเราะ
ป้าน้อยบอกเยอะไป
ไปเยอะไป
โอ้โหในชีวิตผมยังไม่
งั้นลดให้นิดหนึ่ง เหลือ ห้าพัน บาทภายในเวลาสองชั่วโมงค่ะ
โอ้โห
ทำได้ไหมป้า
ได้ไหมครับ
ได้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 
ปกติก็ได้ ได้ได้ใช่ไหมครับ
ได้สิมีดารามาช่วยขายอย่างนี้
เอ
อ่า
อ ไปจ้ะดังนั้นขึ้นรถกันจ้าเย
Let's go
้ ข้างหลังพร้อมไหมจ้าข้างหลังพร้อมไหมจ้า
พร้อมจ้า
กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวสวัสดีจ้า อยากซื้อกับข้าวเรียกเราจ้าไม่อยากซื้อเรียกเราจ้าจะจอดคุยจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องชาวร้อยหนึ่งจ้า
กับข้าวไหมจ้า เขา
ใครอยากซื้อกับข้าวเดินออกมาจ้า
เขาคุยกับใครวะ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาจ้าคุณต้าอู่เป็นอะไรบ้างจ้าด้านหลังมีคนมาซื้อหรือยังจ้าคุณต้าอู่
ไม่มีเลยครับเขาหนีพี่ไปหมดเลยฮะ
เชิญเลยนะจ๊ะวันนี้เรามีดาราหนุ่มรูปหล่อนะจ๊ะ ชื่อเสียงเรียงนามว่าต้าอู่
อุ๊ย
จ้ะ
สวัสดีครับ
เป็นดาราพระเอกสุดหล่อมาขายกับข้าวเลยนะจ๊ะ
ซื้อของไหมจ๊ะ วันนี้อยากได้อะไรถาม
ชื่อว่าซีเชออ๋องจ้ะ
มาผักชีฝรั่ง
เป็นแฟนกันจ้ะ
ป้าน้อย
มานะจ๊ะ
ป้าน้อยผักชีฝรั่งอยู่ไหนครับ
เป็ดไก่มากันเต็มไปหมดเลยเชิญเลยนะจ๊ะอยาก
สิบบาทจ้า เอาอะไรจ้า
ร้านใหญ่น้อยเจ้าเดิมนะจ๊ะ
อย่าขโมยนะจ๊ะอย่าขโมย
จ้ะ
วันนี้หมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดเลย
อัน
ต้าโอเป็นอะไรบ้างจ๊ะ
เท่าไหร่ครับ ขายดีมาก
ใช่สอง
ได้เลยนะครับเลือกอะไรบอกได้เลยนะ
เคไหมลูกของเราไม่มีแล้วใช่ไหม
ไปจ้า
หมด
มะม่วงสามสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบห้าบาทครับ
ลองเลยจ้า
อันนั้นยี่สิบบาทจ้าโอนได้จ้าโชว์สลิปด้วยนะ
มาจากแม่น้ำเลยนะจ๊ะ เป็นปลาทูใหญ่จ้า
ขอบคุณนะครับ
ปลาทูใหญ่ แปดสิบ กรัม สี่สิบห้า เล็ก สามสิบบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะซื้อไปฝากแมวที่บ้านได้จ้ะพี่จ๋าปลาทูใหญ่ทอดกินปลาทูเล็กฝากแมวจ้ะพี่จ๋า
โอ้โหทำไมแน่นจังอ่ะ
ได้เท่าไหร่แล้วว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาสรุปยอดเบื้องต้นก่อนดีกว่าในที่แรกที่เราไปกันนะครับผมบวกหกเก้าบวกแปดเก้าศูนย์บวก
บวกสามห้าบวกสามหกบวกยี่สิบบวกเจ็ดห้าบวกสามแปด
ได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เราเหลืออีกเราเหลืออีกแค่ สามพัน
สามพันหนึ่งเท่านั้น
สามพันหนึ่งร้อย
วันนี้กับข้าวขายโดยพระเอกหนุ่มหล่อต้าอู่จ้า
ฮัลโหลค่ะ
ไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของ
ขายค่ะ เดี๋ยวเข้าไปค่ะพี่ เดี๋ยวเข้าไป
พี่แดงเรามาแล้วพี่แดงพี่แดงยายน้อยมาแล้ว
เคยมีบ้างไหมครับแบบโทรแจ้งตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเสียงดัง
มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะจ๊ะ
วันนี้อาจจะเป็นวันแรก
อู่ซ่อมรถไม่ซื้อกับข้าวทำหรอแล้วเที่ยงจะกินอะไรยายแดงล่ะยายแดงอยู่ไหนว้ายยายแดงยายแดงสวัสดีจ้ายายแดงที่โทรมาใช่ไหมเมื่อกี้รถได้เลยยายแดงยายแดงยายแดงซื้อเลยยายแดงจะกินอะไรบ้างยายแดงคุณเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นคุณต้าอู่คุณคิดว่าคุณจะทำได้หรือไม่ครับ
สวัสดีครับ สบายไม่คิดว่ามันจะเพลินขนาดนี้เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเขามีมาคงมาคุยนั่นแหละมันเหมือนบรรยากาศของที่บ้านผมเลยก็จะเป็นประมาณนี้ฮะไปกันต่อดีกว่าครับวู้ตอนนี้เราก็อยู่บนรถขายของนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนอยู่เหมือนเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันนะเคยเล่นเกมเถ้าแก่น้อยไหมเป็น feel ประมาณนั้นผมก็รู้สึกว่าสนุกดีนะเอ่อคนที่ใช้ชีวิตจริงๆคงไม่สนุกหรอกมันเหนื่อยมันไม่มีอาชีพไหนไม่เหนื่อยหรอกทุกคนทุกอาชีพเหนื่อยเหมือนกันหมดกับข้าวมาแล้วครับกับข้าววันนี้มันเลิกดูนอนดังแล้วจ้ะกับข้าวมาแล้วปกติลุงจะพูดว่าอะไรครับลุงยุทธ
กับข้าวมาแล้วครับนี่แหละ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับดูก่อนได้เนี่ยอุ๊ยตัวเพลงเพราะอย่างนี้ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดกับข้าวจะเอามากับข้าวจ้ะกับข้าวไหมจ๊ะกับข้าวไหมครับกับข้าวเสียงหล่อไงกับข้าวมาแล้วน้องๆอาแบกเรียนเหนื่อยๆมาซื้อกับข้าวก่อนนะครับกับข้าวไหมจ๊ะน้องกระเป๋าชมพูกับข้าวไหมจ๊ะกับข้าวไหมครับเดี๋ยวลงไปขายของก่อนนะครับ
เชิญซื้อจ้ะ ซื้อกันเร็วจ้ะ เธอซื้อผักกาดไปกินสิ feel แบบเป็นกระต่ายอย่างเงี้ย มันลดนะ ซื้ออะไรดีจ๊ะเด็กๆ
อ่า
เนื้อหมูอร่อยเอาไปต้มอร่อยมีกุ้งด้วยกุ้งนี่
เนื้อหมูอร่อยมากนะจ๊ะ เนื้อไก่ก็ลากลงไปกินในน้ำได้จ้ะ
กุ้งอ่ะกุ้งกุ้งนี่ร้อยสามสิบบาท
จ้ะสรุปเรียนไม่รู้เรื่องจ้ะ
อุ้ย อุ้ยมันเหลือแค่นี้แล้วต้องเหมาแล้ว นี่แล้วก็มีอันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าถุงหนึ่งร้อยจ้ะลดพิเศษเลยจ้ะ เพราะว่าถุงเนี่ยมันยี่สิบจ้ะ
หกสิบครับทั้งหมด อันนี้ยี่สิบครับ ดีครับดีเลยอุ้ยทำกินเองกันเลยเหรอ
เชิญจ้ะ
น้องก็จะสแกน
ไม่น่าเชื่อนะจ๊ะว่าเด็กนักศึกษากลุ่มนี้จะซื้อเยอะมากจ้ะ
เก่งอ่ะ ยี่ห้ายี่ห้า ขอบคุณคร
เชิญช้อปัปิ้งจ้ะตาชูตาชัวปู่เชื่อหลายอุลิเวตาเบะจ้ะ
บ ชิเช่
พ่อค้ามีอะไรแนะนำบ้างเนี่ย
ก็มีแต่ตัวและ
Hello welcome welcome to รถพุ่มพวง
หัวใจครับ
welcome to รถพุ่มพวง welcome welcome to Thailand
什么？ What what what
สอง welcome จัน
A little bit. 谢谢，辛苦了，拜拜。
เหลือสิบวินาทีแล้วนะคะต้าอู่คะ
ดึงได้เลยครับ
ทุกคนช่วยนับพร้อมกันค่ะ
ล่างล่าง 这个是吗？
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
ขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เราต้องมาดูกันนะคะว่าเวลาผ่านไปสองชั่วโมงต้าอู่จะสามารถทำยอดได้ถึง ห้าพัน บาทหรือไม่ และตอนนี้นะครับเราจะมารวบรวมเงินทั้งหมดนะครับว่าต้าอู่จะทำได้ตามเป้านั่นคือ ห้าหมื่น บาทหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวพี่อ๋องห้าพันห้าพัน
ฮะอ๋อห้าพัน เหรอ
ห้าพัน
โอเค ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญค่ะคุณน้อย
สามเจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ครับสามเจ็ดศูนย์เก้าครับ
เก้าสิบค่ะ
เวอร์ถามจริง
จ้ะ
ยอดที่ทำได้ทั้งหมดวันนี้ ได้แก่
รอฟังกำลังลุ้นกำลังลุ้น กำลังลุ้น
ได้แก่
ลุ้นใหญ่เลยลุ้นใหญ่เลย
ได้พอ
โอ้ยผมปวดมือแล้วพี่
แปดพันสองร้อยแปดสิบสาม บาททำ mission สำเร็จค่ะ
ขอบคุณครับนี
Oh my god น้องนักศึกษาซื้อของเธอเด็กนักศึกษาซื้อของรถพุ่มพวงเก้าร้อยบาทอยากรู้จังว่าเขาซื้ออะไรเป็นยังไงบ้างคะต้าอู่ความรู้สึกวันนี้
่ เออ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาได้มาลองอาชีพที่แบบว่าคิดว่าไม่เคยได้ลองนะแต่ว่า
ก็คือการเป็นแฟนป้าน้อย
ใช่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวพี่ยุทธเขาโกรธกำมือแล้ว
อุ้ยดุดลุงยุทธอุ้ยลุงยุทธลุงยุทธมาเลยหึงจ้ะลุงยุทธหึงจ้ะ
ไม่แต่ว่าพอได้คุยก็รู้จริงๆว่ามันพอพอได้มาทำงานมันมันเหมือนได้กลับมานั่งคิดเนาะทุกคนได้ใช้ชีวิตกันมันไม่มีงานอะไรที่มันไม่เหนื่อยจริงๆแค่ตรงนี้นี่แค่ขายนะซึ่ง
ใช่
process ทั้งหมดเนี่ยเขาต้องไปเตรียมของแขวนถุงขายเก็บเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ยหล่อมากเลยค่
อ่
อ่า
ะ
า
ลุงยุทธเป็นไงบ้างวันนี้พระเอกของผมถือว่าผ่านไหมในหน้าที่พ่อค้า
ขอบคุณครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่นึกเลยนะว่าจะได้ดารามาช่วยขาย
โอ้ย
เออ
ค่ะ
นะครับ วันนี้สนุกสนานมากทำยอดไปได้ถึง แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เจ้าของรถพุ่มพวงของเราที่วันนี้เนี่ยสละเวลามาช่วยสานฝันให้กับต้าห์อู๋ด้วยนะครับ ขอบคุณป้าน้อยและลุงยุทธค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญจ้าขอบคุณต้าห์อู๋จ้าเอาล่ะวันนี้สนุกสนานมาก
ขอบคุณครับ
ๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับ รายการของเรานะครับ sudsapda Wannabe ขอสักทีที่ใจอยากลอง
เย
เราจะพาดาราเซเลบยูทูบเบอร์คนดังต่างๆเนี่ยนะครับ
้
ไปทำตามความฝันเขาฝันอยากทำอะไรเราพาไปแน่นอนนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นใครรอติดตามแต่รับรองว่าสนุกมากๆแน่เลยนะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีคร
บ๊ายบายครับสวัสัดีครับ
บ